สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง นายสันธนะประยูรรัตน์เข้ายื่นหนังสือและคัดค้านการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพร้อมระบุว่าได้พบพิรุธในการเลือกตั้งตั้งแต่ระดับอำเภอถึงระดับจังหวัด ว่าไม่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมโดยมีเอกสารหลักฐานยืนยันชัดเจน นายสันธนะระบุว่าการหัวลงคะแนนเลือกสวมีเบื้องหลังคือสี่กลุ่มใหญ่ขอเรียกว่าพญามารประกอบด้วยกลุ่มทุนกับกลุ่มพรรคการเมืองใหญ่สามพรรคโดยเตรียมการหัวเลือกสวตั้งแต่ระดับอำเภอจนถึงระดับประเทศด้วยการเตรียมผู้สมัครสวไว้สามร้อยคนไว้ก่อนแล้ว แบ่งเป็นตัวจริงสองร้อยคนและสำรองหนึ่งร้อยคน ส่งผู้สมัครกลุ่มนี้เข้าสมัครระดับอำเภอและวางส่วนเข้ารอบระดับจังหวัด ส่วนรายละเอียดการหัวไม่สามารถตอบสื่อได้แต่ตนพร้อมเป็นพยานให้การในชั้นศาล ส่วนพรรคการเมืองใหญ่สามพรรคที่ถูกกล่าวหานั้นหัวหน้าพรรครับรู้หรือไม่นายสันธนะบอกว่าตนเชื่อว่าคนเป็นหัวหน้าพรรคย่อมจะมีส่วนรับรู้เพราะไม่เช่นนั้นก็ไม่สมควรจะเป็นหัวหน้าพรรค ทั้งนี้ได้ปฏิเสธ ตอบว่าเป็นของพรรคไหน ส่วนมีพรรคก้าวไกลหรือไม่นายสันธนะปฏิเสธที่จะตอบโดยระบุว่าตนเองได้ลาออกจากพรรคเขาจึงไม่อยากพูดถึง ส่วนนายสันธนะตนได้นำหลักฐานมายื่นต่อกกต.คือรายชื่อของบุคคลที่รับเลือกระดับจังหวัดของกรุงเทพมหานครเก้าคนและรูปภาพผู้สมัครสวเดินกอดคอกันในสถานที่ลงคะแนนแสดงถึงความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน นายสันธนะยืนยันว่าตนยอมไม่ได้ที่จะให้มีการปล่อยให้ผู้สมัครสวจากกลุ่มสี่พญามารเข้าไปรับเลือกสวระดับประเทศ ซึ่งถ้าหากมาร้องกกต.วันนี้แล้วไม่เป็นผลสำเร็จตนยืนยันว่าจะไม่หยุดดำเนินการจะไปร้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ระงับการเลือกสวระดับประเทศในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้และจะไปร้องต่อตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ดำเนินคดีการหัวลงคะแนนเลือกสว
และก็จะกระทบ ต่อระบบกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว ผมก็เริ่มในส่วนที่ผม รอไว้ นั่นก็คือ ขั้นตอนวันนี้เป็นวันที่สามวันสุดท้าย สำหรับผู้สมัครหลังจากที่ผมยื่นกับทางกกต.แล้ว ผมจะไปผมทำคำร้องไว้แล้วที่จะไปยื่นกับศาลฎีกานะผ่านศาลแพ่ง ซึ่งบ่ายนี้เดี๋ยวผมจะต้องตรวจเอกสารคือเอกสารเยอะมากแล้วเวลาที่ผมทำงานก็เรียนตรงๆมันมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อ ให้ศาลฎีกานะ เรียกไต่สวน นะไต่สวนเพื่อ ศาลฎีกาจะก็พูดออกมานะพูดออกมากับสาธารณะกับสังคมว่าที่เขาทำกันเนี่ย เขาเข้าเป้าแล้วนี่ เขารู้แล้วเข้าเป้าเขามีจำนวนคนเท่าไหร่นะเข้าไปได้แล้วหนึ่งในสามประกาศชัดเจนออกมาขนาดนี้ นั่นคือความหมายคืออะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า สามพัน คนเนี่ยที่เหลือเนี่ยนะ ถ้าพวกท่านเนี่ย ว่าพวกท่านเนี่ยและมันมีการร้องเรียนไปทั่วทั้งประเทศ ไม่ใช่เฉพาะ กลุ่ม ยี่สิบ กทมของผมเท่านั้นนะแล้วพวกท่านน่ะถ้าพวกท่านมีศักดิ์ศรีแล้วพวกท่านมั่นใจแล้วคุณจะต้องไปทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายซึ่งจะออกมาเนี่ยมีผลบังคับใช้กับคนทั้งประเทศเนี่ยแล้วตัวพวกคุณเนี่ย พวกคุณยังไม่บริสุทธิ์พอ คุณก็ควรที่จะนะให้กกตเนี่ยเขาดำเนินการนะสืบสวนสอบสวนการร้องเรียนหรือขั้นตอนที่ผมลำดับมาให้พวกท่านฟังเนี่ยให้ไปถึงที่สุดและไปถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดุลพินิจของศาล
มีนายนายทุนแล้วนะพรรคการเมืองแล้ว
สามพรรคการเมืองใหญ่พวกท่านก็ไปตีความแล้วกันพรรคไหนใหญ่ไม่ใหญ่พรรคไหน
อยู่ฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านครับ
นะมันก็ทั้งสองฝั่งนะมันก็ต้องไปแย่งชิงพื้นที่ไงต้องไปแย่งชิงเก้าอี้ในสภาวุฒิสภาถูกไหมเพราะอะไรก็สัดส่วนไงถึงวันนี้เขาก็พูดได้แล้วไงว่าเขาเขาแฮกมาได้แล้ว
คุณสันธนะครับ
หนึ่งในสามถูกไหมถูกไหมนั่นความหมายคืออะไร
สี่สี่พญามารนี่เขาทำยังไง
นะมันแฮกกันได้นะ
สี่พญามารนี่เขาทำยังไงคะเขาทำอะไรยังไงที่บอกว่า
การ เขาคิดยุทธศาสตร์เขาเนี่ยกฎหมายเนี่ยบอกให้เลือกนะ
ไม่พี่สี่สี่
สมัคร สมัครระดับอำเภอจังหวัดจังหวัดระดับประเทศของเขาว่าวิธีการพอเขาบอกว่าสองร้อยบวกร้อย
อืม
นะเขาก็ตั้งคนของเขาไว้แล้วมาสามร้อยคนเนี่ยเขาตั้งหัวไว้ก่อนแล้วเขาสวนทางกับกฎหมายเขาก็วางแผนลงมานะ
ครับ
จากระดับประเทศจังหวัดอำเภอนะแล้วก็การกระบวนการก็เริ่มต้นจากระดับล่าง
ด้วยการ
นี่คือนะ
ด้วยการ